เรียนก็มาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูกัญจนาขันธะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ สืบเนื่องจากชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนในเรื่องของทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ โดยคุณครูเนี่ยให้เราฝึกทักษะเป็นการทบทวนทักษะของชั้นประถมศึกษาปีที่สองใช่ไหมคะ เป็นทักษะเรื่องของการสังเกต การรวบรวมข้อมูล การจัดจำแนกประเภทนะคะ ทีนี้นะคะเรา เรื่องของ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็ยังคงเป็นจุดประสงค์เดิมนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายความหมายของการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลได้ ข้อที่สองนักเรียนได้ฝึกทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย ถูกต้องและรวดเร็วนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ โดยเปิดในหน้าที่สองนะคะ โดยที่ครูจะให้หนูดูในเรื่องของแนวคิดสำคัญของ บทนี้นะคะ แนวคิดสำคัญก็คือ ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซของวัตถุ ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล และทักษะการสร้างแบบจำลอง เป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์สามารถนำไปใช้ในกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ได้หลักฐานที่น่าเชื่อถือ มาสนับสนุนคำตอบอย่างสมเหตุสมผลนะคะ โดยที่ในป สาม ของเรานะคะ หนูจะได้เรียนเพิ่มเติมเป็นทั้งหมด สาม ทักษะใช่ไหมคะ ก็คือทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซของวัตถุ สอง ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล และ สาม ทักษะการสร้างแบบจำลองนั่นเองค่ะ ค่ะ ในหน้าที่สองนะคะ ข้างล่างเนาะ หนูจะเห็นข้อมูลนี้นะคะ เป็นแผนภาพและตารางที่ผู้สืบค้นข้อมูลมาได้นำเสนอเป็นตัวอย่างให้เราดูนะคะ โดยแผนภาพและตารางด้านบนนี้นะคะ แสดงข้อมูลเวลาที่คนในจังหวัดต่างๆ เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำให้เราเข้าใจได้ว่าในวันนี้คนในแต่ละจังหวัดเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในเวลาใดบ้าง รู้หรือไม่ว่าก่อนที่จะมาเป็นแผนภาพหรือตารางนี้นะคะ ผู้ที่จัดทำรวบรวมข้อมูลเนี่ยใช้วิธีใด และต้องทำอย่างไรบ้างจึงจะนำเสนอข้อมูลให้คนอื่นหรือผู้อื่นเข้าใจได้ ถ้าเป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนจะนำเสนอข้อมูลต่างๆในเรื่องที่นักเรียนสืบเสาะหาความรู้มาได้อย่างไร นักเรียนจะมีวิธีการนำเสนอข้อมูลนั้นให้น่าเชื่อถือ และทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย ได้อย่างไร เราจะมาเรียนรู้กันในบทนี้นะคะ โดยตัวอย่างนะคะข้างบน ฝั่งซ้ายมือจะเป็นแผนภาพประเทศไทย มีลูกศรชี้จังหวัดนะคะ แล้วก็บอกเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้น อีกข้อมูลหนึ่งนะคะ เป็นข้อมูลตารางเกี่ยวกับจังหวัดทั้งหมด หก จังหวัดนะคะ ช่องแรกจะเป็นชื่อจังหวัด และช่องที่สองจะเป็นเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะมาดูในหน้าที่สามต่อเลยนะคะ มีข้อมูลให้นักเรียนพิจารณาและตอบคำถามในข้อที่หนึ่งถึงสองในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่สี่นะคะ ทีนี้หนูมาดูข้อมูลก่อนนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาเก็บข้อมูลอุณหภูมิที่เวลา แปดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะคะ ได้ข้อมูลดังรูปนะคะ จากนั้นนำข้อมูลมาจัดทำเป็นแผนภูมิรูปภาพ และตารางนะคะ โดยแผนภาพแรกนะคะ เป็นแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิรูปภาพทั้งหมด ห้า จังหวัดได้แก่จังหวัดพะเยา จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดตราด จังหวัดสตูลนะคะ โดยที่แผนภูมิทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นแผนภูมิที่แสดงอุณหภูมิของจังหวัดนั้นในประเทศไทยนะคะ ทีนี้นะคะ ค่ะ แผนภูมิรูปภาพในหน้าที่สี่นะคะ จะแสดงเรื่องของอุณหภูมิที่เวลา แปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของจังหวัดต่างๆนะคะ โดยข้อมูลที่เขาจัดกระทำมานะคะ เพื่อสื่อความหมายของข้อมูลเนี่ย เขากำหนดให้ประหลอดเป็นภาพประหลอดสีแดงแทนอุณหภูมิ หนึ่ง องศาเซลเซียสนะคะ ดังนั้นแต่ละจังหวัดก็จะแทนอุณหภูมิ หนึ่ง องศาเซลเซียส โดยใช้ประหลอด หนึ่ง อันนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะศึกษาแบบนี้นะคะ หรือแผนภูมิรูปภาพหนูก็นับจำนวนประหลอดได้เลยนะคะ ก็จะแสดงว่าจังหวัดนั้นมีกี่องศาเซลเซียสนะคะ ต่อข้อมูลนะคะในหน้าที่สี่นะคะ จะเป็นข้อมูลตารางที่ผู้สืบค้นข้อมูลได้จัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลนะคะ ในรูปแบบตารางสองช่อง ช่องที่หนึ่งจะเป็นชื่อจังหวัด และช่องที่สองได้แก่อุณหภูมินะคะ หน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จังหวัดพะเยามีอุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และจังหวัดสิงห์บุรีมีอุณหภูมิที่ สามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ จากการศึกษานะคะทำออกมาเป็นรูปแบบตารางก็สามารถทำให้เราเข้าใจได้ง่ายนะคะ ที่หนูได้ศึกษามาหนูเปิดแบบฝึกหัดนะคะ หรือเล่มแบบบันทึกกิจกรรมวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ป สาม นะคะ ในหน้าที่สี่นะคะ ข้อที่หนึ่ง การนำข้อมูลมาจัดทำเป็นแผนภูมิรูปภาพหรือตาราง เป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดนะคะ ลองเลือกคำตอบมาเติมดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจ ให้อีกทีตอนเปิดภาคเรียนนะคะ สอง ในหน้าที่สี่เหมือนกันนะคะ คำถามมีอยู่ว่าถ้านักเรียนต้องเป็นคนนำข้อมูลอุณหภูมิของจังหวัดต่างๆ มาจัดกระทำเพื่อสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจ จะเลือกจัดกระทำข้อมูลในรูปแบบแผนภูมิรูปภาพหรือตาราง เพราะเหตุใดนะคะ โดยที่นักเรียนต้องเลือกตอบนะคะว่าเลือกข้อมูลมาจัดกระทำในรูปแบบใดเนาะ โดยคำตอบตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดสองคำตอบเท่านั้นก็คือแผนภูมิรูปภาพหรือตารางให้หนูเลือกมาแล้วให้เหตุผลว่าเพราะอะไรเราจึงเลือกรูปแบบนี้นะคะ ตอบมาให้ครูนะคะ เขียนลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ หน้าตาแบบฝึกหัดของหนูนะคะ ในหน้าที่สี่ ห้า และหก จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้อที่สามนะคะ เด็กชายก ข ค และง พบอุกกาบาต ซึ่งจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ มีลักษณะดังรูปนะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพของอุกกาบาตนะคะ คำถามมีอยู่ว่านักเรียนคนใดต่อไปนี้สร้างแบบจำลอง เพื่อบอกลักษณะของอุกกาบาตนะคะ ย้ำนะคะว่าเพื่อบอกลักษณะของอุกกาบาต ให้นักเรียนทำเครื่องหมายเช็คถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้นะคะข้อความที่ถูกต้องเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งข้อก็ได้นะคะ เราสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ มาดูข้อที่ สามจุดหนึ่ง เด็กชายกปั้นดินน้ำมันที่มีสีและรูปร่างเหมือนของจริง แต่มีขนาดเล็กกว่า ข้อ สามจุดสอง เด็กชายขอถ่ายวีดิทัศน์ให้เห็นลักษณะของอุกกาบาตอย่างละเอียด ข้อที่ สามจุดสาม เด็กชายคอวาดรูปอุกกาบาตอย่างละเอียด และข้อที่ สามจุดสี่ เด็กชายงอถ่ายรูปอุกกาบาตทุกด้าน แบบฝึกหัดในข้อที่สี่นะคะ เป็นการเลือกตอบนะคะ โดยให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่สี่ ในการประมาณจำนวนดินสอที่จะบรรจุลงในกล่องดินสอให้เต็มพอดีต้องใช้ทักษะใด กอไก่ การสร้างแบบจำลอง ขอไข่ การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ คอควาย การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา และงองู การจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลนะคะ หนูเลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยการวงกลมหน้าข้อที่ถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อที่ห้า ในการประมาณเวลาที่จะสังเกตเห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าอยู่ตรงกลางศีรษะของเราพอดี ต้องใช้ทักษะใด กอไก่ การสร้างแบบจำลอง ขอไข่ การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ คอควาย การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา และงองู การจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลนะคะ ถ้าหนูคิดว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องหนูก็วงกลมหน้าข้อที่ถูกต้องได้เลยค่ะ ข้อที่หกนะคะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งไปเข้าค่ายพักแรมในป่านะคะ หลังจากกลับมาอาบน้ำพบว่ากล้วยที่วางไว้มีรูหลายรูปรากฏอยู่ จึงสงสัยว่าสัตว์ชนิดใดมาทำให้กล้วยเป็นรู นักเรียนแต่ละคนมีคำตอบที่แตกต่างกัน ดังนี้ คนที่หนึ่งนะคะ บอกว่าลิง เพราะในป่ามีลิงเยอะและลิงชอบกินกล้วยนะคะ คนที่สองตอบว่านก เพราะปากแหลมและเห็นรังนกอยู่ใกล้ๆค่ายพักแรม ส่วนคนที่สามนะคะ กวาง เพราะเป็นสัตว์กินพืชและพบรอยเท้ากวางอยู่บริเวณนั้น คำตอบของนักเรียนคนใดมีความน่าเชื่อถือเพราะเหตุใดนะคะ นักเรียนลองตอบให้ครูหน่อยนะคะ ว่าคำตอบที่มีความน่าเชื่อถือ คือคำตอบของนักเรียนคนที่เท่าไหร่ เพราะอะไรนะคะ วันนี้นะคะก็จะจบชั่วโมงเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ